บ้านทั้งหลังเงียบเป็นพิเศษ ฉันนั่งอยู่บนเตียงไฟหัวเตียงส่องแสงอ่อนๆในมือ มีหนังสือที่ยังไม่ได้อ่าน เพราะความคิดในหัวดังกว่าตัวอักษรบนหน้าความกังวลเล็กๆค่อยโผล่ขึ้นมา เรื่องสุขภาพ เรื่องอนาคต เรื่องที่ยังมาไม่ถึง เมื่อก่อนฉันมักพยายามหาคำตอบให้ทุกอย่าง เหมือนถ้าคิดมากพอฉันจะควบคุมชีวิตได้ แต่ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งเหนื่อยคืนนี้ ฉันวางหนังสือลงหลับตาและหายใจช้า ฉันไม่พยายามไล่ความกังวลไปแค่เฝ้ามองมัน เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าบางก้อนบางก้อนเบา แต่ทุกก้อนที่เสมอ ฉันถามตัวเองเบาคานตอนนี้มีอะไรที่ฉันแก้ได้จริงๆไหม คำตอบเงียบลอยขึ้นมา มีบางอย่างที่ทำได้ และมีอีกหลายอย่างที่ต้องปล่อยให้เวลาเป็นจัดการ ฉันค่อยแยกมันออกจากกัน สิ่งที่ทำได้ฉันจดไว้ในใจอย่างอ่อนโยน สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ฉันปล่อยให้มันพักอยู่ตรงนั้น โดยไม่ต้องแบกไว้บนบ่าลมหายใจเข้า ยาวและช้าลมหายใจออก เบาและลึกความตึงในอกค่อยคลายลง ฉันเริ่มเข้าใจว่าการปล่อยวาง ไม่ใช่การไม่สนใจแต่มันคือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ผู้ควบคุมทุกอย่างเสียงลมนอกนั่งพัดเบาๆเหมือนธรรมชาติกำลังกระซิบว่าโลกยังหมุนต่อไป แม้วันที่ฉันหยุดคิด ฉันลืมตาคืนเช้าห้องยังเหมือนเดิม ชีวิตยังเหมือนเดิม แต่หัวใจฉันเบาขึ้น ฉันเอนตัวลงบนหมอน และพูดกับตัวเองเงียบ พอแล้วสำหรับวันนี้ ความกังวลบางอย่างยังอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนก่อน เพราะฉันรู้แล้วว่าฉันสามารถวางมันลงได้ชั่วคราวและพักผ่อน โดยไม่รู้สึกผิดเปลือกตาค่อยหนักขึ้น พร้อมความรู้สึกสงบที่แผ่ช้าทั่วร่างเหมือนทะเลหลังพายุ และในความเงียบก่อนหลับ ฉันยิ้มบางครั้งเพราะได้เรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือการยอมปล่อยยอสข้อความส่งท้าย คุณไม่จำเป็นต้องแก้ทุกอย่างในคืนนี้ บางเรื่องสามารถรอพรุ่งนี้ได้ วางความกังวลลงเบาก็แล้ว ให้หัวใจได้พักพรุ่งนี้ คุณค่อยเริ่มใหม่อีกครั้ง นี้ฉันตื่นมาพร้อมความรู้สึกเรียบง่าย ไม่ได้มีแผนใหญ่ ไม่มีสิ่งพิเศษรออยู่เอใจแต่ความธรรมดานั้น ฉันมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา วันนี้ฉันอยากทำให้ใครสักคนยิ้ม หลังเกษียณฉันมีเวลามากขึ้น และเริ่มสังเกตว่าความสุขไม่ได้เพิ่มขึ้น เมื่อฉันเก็บมันไว้คนเดียว แต่มันขยายออก เมื่อฉันแบ่งปัน ฉันเริ่มจากเรื่องเล็กๆทำอาหารเพิ่มอีกหนึ่งที่ แล้วถือไปให้เพื่อนบ้านสูงวัย เธอเปิดประตูช้า ดวงตาแปลกใจเล็กน้อยก่อนจะเปลี่ยนรอยยิ้มอบอุ่น ขอบใจนะ เธอพูดเบาๆคำพูดสั้นนั้นทำให้หัวใจฉันอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ช่วงสาย ฉันแวะห้องสมุด เด็กคนหนึ่งนั่งทำการบ้าน คิ้วขมวดแน่น ฉันนั่งลงข้างและช่วยอธิบายอย่างใจเย็น เมื่อเขาเข้าใจให้หน้าเล็กเองนั้นสว่างขึ้น ผมทำได้แล้ว เขาพูดด้วยความดีใจเสียงนั้นใสและจริงใจจนฉันอดยิ้มตามไม่ได้ ฉันเริ่มเข้าใจบางอย่าง ความสุขที่ลึกที่สุดไม่ได้มาจากการได้รับ แต่มาจากการได้เป็นส่วนเล็กในรอยยิ้มของใครบางคน ตอนบ่ายฉันโทรหามิตรเก่าที่ไม่ได้คุยนาน เราไม่ได้พูดเรื่องสำคัญแค่ถามสารทุกข์สุขดิบ และหัวเราะกับความทรงจำเก่า ก่อนวางสาย เขาพูดว่า ดีจังที่เธอโทรมา วันนี้ฉันเหงานิดหน่อย ฉันวางโทรศัพท์ลงเช้าพร้อมความรู้สึกเต็มอิ่ม บางครั้ง การแบ่งปันความสุขไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่การอยู่ตรงนั้น รับฟังและใส่ใจเมื่อเย็น มาถึงฉันนั่งทบทวนวันทั้งวัน มันไม่ได้แตกต่างจากวันอื่นมากนัก แต่หัวใจฉันสว่างขึ้น เหมือนมีแสงเล็กเจงจุดอยู่ข้างในฉันยิ้ม และคิดว่ายิ่งเราแบ่งปันความสุข มันยิ่งเพิ่มพูนไม่ใช่แค่ในชีวิตของคนอื่น แต่ในชีวิตของเราเองด้วย ข้อความส่งท้าย ความสุขเติบโตเมื่อเราแบ่งมันออกไปรอยยิ้มเล็กๆที่คุณมอบให้ใครบางคนวันนี้อาจย้อนกลับมาเติมเต็มหัวใจคุณอย่างเงียบงาม บางวันฉันตื่นขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลพิเศษ ไม่มีนัดหมาย ไม่มีข่าวดีรออยู่ เป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่ง เมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าความสุขต้องมีสาเหตุ ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว ฉันถึงจะรู้สึกดีแต่เช้าวันนี้ขณะฉันเปิดหน้าต่างรับแสงแดดลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ พร้อมกลิ่นอากาศสดใหม่ ฉันยืนอยู่นิ่งและยิ้มโดยไม่มีเหตุผลในใหญ่โตฉันเริ่มสร้างพิธีเล็กๆให้ตัวเองชงกาแฟแก้วโปรดในถ้วยใบที่ชอบที่สุด เปิดเพลงเบาที่ทำให้หัวใจผ่อนคลาย นั่งลงและดื่มเช้าจามไม่มีใครเห็นช่วงเวลานี้ ไม่มีใครปรบมือให้ แต่มันเป็นของฉัน และนั่นก็เพียงพอช่วงสาย ช่วงสาย ฉันหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านแค่ไม่กี่หน้าก่อนนั้นจะหยุดมองออกไปหน้าต่างต้นไม้ไว้ตามลมแสงแดดเต้นในยิบฉันปล่อยให้ตัวเองอยู่กับภาพนั้นโดยไม่ต้องรีบไปไหน ฉันเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่จำเป็นต้องรอให้โลกภายนอกจัดให้เราสามารถสร้างมันได้จากความตั้งใจเล็กๆที่จะดูแลเองตอนบ่าย ฉันออกไปเดินเล่นใกล้บ้านก้าวช้ารับรู้ทุกการเคลื่อนไหวเสียงฝีเท้า เสียงนก เสียงลมหายใจของตัวเอง ทุกอย่างเรียบง่าย เต็มไปด้วยชีวิตเมื่อกลับถึงบ้าน ฉันรู้สึกเหมือนไปรับของขวัญทั้งที่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย ฉันนั่งลงและขอบคุณตัวเองเงียบๆที่เลือกจะหยุดและมองเห็นในโลก ที่มักเร่งรีบการสร้างความสุขเล็กๆอาจเป็นการกระทำที่กล้าหาญเพราะมันคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันสำคัญที่จะดูแลหัวตัวเอง และในความเงียบของเย็นวันนั้น ฉันยิ้มอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะวันนี้สมบูรณ์แบบ แต่เพราะฉันเลือกทำให้มันอ่อนโยน คุณไม่ต้องรอเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ เพื่อจะมีความสุข ความสุขเล็กๆเริ่มต้นได้จากการใส่ใจตัวเอง ในช่วงเวลาธรรมดาของทุกวัน หลังจากผ่านวันธรรมดามาหลายวันที่ฉันค่อยให้เรียนรู้จะอยู่กับตัวเอง เช้าวันหนึ่ง ขณะนั่งเงียบกับชาถ้วยอุ่น ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างนุ่มนวล บางทีฉันอยากไปหาความสงบที่ลึกกว่านี้ ฉันนึกถึงวัดไกลบ้านที่เคยผ่านบ่อยครั้ง แต่ไม่ค่อยได้เข้าไปวันนั้น บังเอิญเป็นวันพระใหญ่ ฉันแต่งตัวเรียบง่ายและเดินเข้าไปในวัด ด้วยหัวใจที่นิ่งกว่าที่เคยเสียงระฆังแผ่วเบาลอยมากกลิ่นธูปบางบะมังอบอวลในอากาศ ผู้คนเดินอย่างเงียบสงบเหมือนทุกคนกำลังวางบางสิ่งลงชั่วคราว ฉันลงในสนั่งลงในศาลาหลับตาและพนมือเบลมาลาย ไม่มีคำขอมากมาย มีเพียงความตั้งใจที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าออกเช้าความคิดยังคงลอยมา แต่ในสถานที่แห่งนี้ฉันไม่รู้สึกต้องไล่มันไป เสียงสวดมนต์เริ่มขึ้นทำนองเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมันไหลผ่านใจฉันเหมือนสายน้ำที่ชะล้างความเหนื่อยล้าในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกเหมือนได้วางภาระบางอย่างลง ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไปแต่ตอยฉันเบาขึ้น หลังจากวันนั้นฉัน ตัดสินใจเข้าวัดทุกวันพระใหญ่ ไม่ใช่เพราะหน้าที่หรือความคาดหวัง แต่เพราะที่นั่นฉันได้พบพื้นที่เงียบๆที่ทำให้ฉันกลับมาเจอตัวเองทุกครั้ง ที่นั่งอยู่ในศาลาฟังเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ฉันรู้สึกเหมือนได้ชาร์จหัวใจให้กลับมาอ่อนโยน และมั่นคงชีวิตภายนอกยังคงเหมือนเดิม มีทั้งวันที่ง่ายและวันที่หนัก แต่การได้กลับเข้าวัดกลายเป็นเสมอ นั่นเข็มทิศที่คอยเตือนฉันว่าไม่ว่าโลกจะวุ่นวายแค่ไหนฉันยังมีที่ให้พักใจ และในเย็นวันพระหนึ่งขณะเดินออกจากวัดท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ฉันหยุดมองและยิ้มเงียบๆเพราะสุดท้ายแล้วฉันไม่ได้ตามหาสิ่งไกลตัว ฉันแค่กลับมาสู่ความสงบที่มีอยู่แล้วในใจ บางครั้งการกลับเข้าหาความเงียบคือการกลับหาตัวเอง และในพื้นที่ที่สงบนั้นเราจะพบพลังที่จะเดินต่อไปอย่างอ่อนโยน ขอบคุณจากใจถึง FC ทุกคน ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกัน ผ่านทุกเรื่องราว ทุกความรู้สึก การมีพวกคุณอยู่ตรงนี้ทำให้ทุกคำที่เล่ามีความหมายมากขึ้น ขอให้คืนนี้อบอุ่น และพรุ่งนี้เป็นวันที่อ่อนโยนสำหรับคุณเสมอ